ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2567 ครับ ตามข่าวครับตัดสิทธิ์บัตรคนจนรายเก่า 26 ธันวาคมนี้จริงไหม คือจะบอกกับคุณผู้ชมว่าคนที่จะโดนตัดสิทธิ์นี้คือคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรายปัจจุบัน แต่ยังไม่เคยไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารเลย เรียกได้ว่าระหว่างที่แต่ละเดือนเนี่ยพวกคุณใช้เงินรูดซื้อ 300 บาทใช่ไหมครับ แต่คนเหล่านี้มีสิทธิ์แต่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ไปยืนยันตัวตนเลย และไม่ได้มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วย หากคุณไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะครับ และไม่ได้ผูกพร้อมเพย์คุณจะโดนตัดสิทธิ์บัตรคนจนรายเก่า 26 ธันวาคมนี้ และถ้าหากจะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คุณก็จะต้องลงทะเบียนเพราะถือว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์นะ ส่วนใครนะครับที่ใช้สิทธิ์บัตรคนจนปกติอยู่แล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่หรือว่าใช้เงินรูดซื้อไปหมดแล้วเดือนนี้ คุณไม่โดนตัดสิทธิ์นะครับ คุณจะสามารถใช้ไปเรื่อยๆ ในปีหน้า จนกว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการเปิดลงทะเบียนใหม่ และเขาจะนำข้อมูลของคุณเนี่ยไปคัดกรองสิทธิ์โดยที่คุณไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยผ่านเกณฑ์คุณก็จะได้ไปต่อโดยไม่ต้องลงทะเบียนสำหรับคนที่จะโดนตัดสิทธิ์มีแค่คนที่ได้รับสิทธิ์รายปัจจุบัน แต่ยังไม่เคยไปยืนยันตัวตนหรือไม่เคยไปผูกพร้อมเพย์เท่านั้นนะฮะ คนเหล่านี้ถ้าไม่อยากโดนตัดสิทธิ์จะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ภายในวันที่ 26 ธันวาคมนี้ หากคุณไม่ทำคุณจะโดนตัดสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ แล้วก็คุณจะไม่ได้เงินสักบาทเลยจากบัตรคนจนรายปัจจุบันครับ อันนี้ก็ฝากบอกด้วยเนาะ ก็ลองไปเช็คถามญาติๆดูนะครับว่าได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือเปล่า แล้วได้ไปยืนยันตัวตนหรือยัง ถ้าไม่ได้ไปนะครับ ต้องรีบไปก่อนวันที่ 26 ธันวาคมนี้นะ ไม่งั้นโดนตัดสิทธิ์นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้เนาะ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ